สแกนได้ด้วย หนูอยากเล่นนะ
เอ้ยอันนั้นเขาเคาะเรียก คนสั่งของ
หรอ
ไปยืนตรงนั้นหน่อยจะถ่ายรูป ไอ้ด้า ไอ้ด้า
อืมหนูจะทำท่าเป็น
เออทำท่าอย่างนั้นแต่ว่าหันหน้ามาหน่อยได้ไหม หนึ่งสองสามชึบหนึ่งสองสาม ชึบ
ไม่ก็ถ่ายแบบนี้ด้วยกันไงมัน มันจะได้น่ารักไงได้ ได้เห็นนั่น
หนึ่งอ่ะหันมาใกล้ๆหน่อยเอ้ยหันมาหน่อยแม่จะซูมใกล้ๆ
อ่านี่เดี๋ยวมันร่วง มันไม่ร่วง
อ่ะแล้วขวดของอลิสอยู่ไหน
ขอของหนูว่าไปไหนอ่ะ ค่ะ อย่าเพิ่งถ่ายนะแม่ โอ้
หนึ่งสองสาม